ปลาบู่เนื้อหวาน ถิ่นฐานปูทูลกระหม่อม งามพร้อมผ้าไหม น้ำใสห้วยค้อ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับผลิตภันฑ์สินค้ากศน.พรีเมียม ที่กศน.อำเภอนาเชือก ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จคือ กลุ่มการทำตะกร้าหวายเทียม บ้านหนองแดง หมู่ที่สอง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีนางทวีบุปผามาลา เป็นประธานกลุ่ม และมีสมาชิกทั้งหมด สิบห้า คน กลุ่มการทำตะกร้าหวายเทียม บ้านหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ที่นี่ขึ้นชื่อว่ามีฝีมือเป็นเลิศ ด้านการทำตะกร้าหวาย จากเดิมเคยใช้ตะกร้าหวายแท้จากธรรมชาติในการจักสาน ด้วยต้นทุนที่มากขึ้น ประกอบกับหวายจากธรรมชาติในพื้นที่หาได้ยาก ไม่คุ้มกับรายได้ จึงปรับเปลี่ยนมาใช้หวายเทียมในการทำแทน และได้มีการรวมกลุ่มของชาวบ้านเกษตรกรบ้านหนองแดง เพื่อหารายได้เสริมจากช่วงที่ไม่ได้ทำเกษตรกรรม และด้วยฝีมือการสานตะกร้าหวายที่มีเอกลักษณ์ และมีลวดลายที่สวยงาม ทำให้ตะกร้าหวายเทียมที่นี่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสร้างชื่อเสียงเรื่อยมา ลักษณะเด่นของตะกร้าหวายเทียมที่นี่ ใช้หวายแท้กับหวายเทียมมาจักสานรวมกัน โดยการใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต เน้นความปราณีต มีหลากหลายรูปทรง หลายขนาด และหลายลวดลายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ และความพิเศษของหวายเทียมที่แข็งแรง ทนทาน และทำความสะอาดง่าย สามารถนำไปเป็นของขวัญ ของฝาก ใช้ใส่สิ่งของอเนกประสงค์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกค้าชื่นชอบเป็นพิเศษ พร้อมด้วยการจักสานด้วยความชำนาญ กลายเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น มีตะกร้าหวายเทียมที่ได้รับความนิยมคือ ตะกร้าหวายเทียมทรงหกเหลี่ยม ลายขอพระราชทาน ตะกร้าหวายเทียมทรงกระจาดลายไทยน้อย ตะกร้าหวายเทียมวงรีลายห่านคู่ และตะกร้าหวายเทียมทรงกระเป๋า ปัจจุบันกลุ่มการทำตะกร้าหวายเทียม บ้านหนองแดง ได้รับการต่อยอดพัฒนาสินค้า การบริหารจัดการ และขยายช่องทางการตลาด จนประสบผลสำเร็จ เป็นการยกระดับชุมชน ให้ดำเนินธุรกิจได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
ขอขอบคุณ กศนอำเภอนาเชือกนะครับที่ให้การสนับสนุนได้ให้ความรู้ และได้ให้ช่องทางในการขายและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ตะกร้านี้นะครับ แล้วก็จะพัฒนา เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ให้ชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ในการเสริมสร้าง อาชีพและเป็นอาชีพหลักในการจำหน่าย ให้แพร่หลายต่อไป
สนใจติดต่อกลุ่มตะกร้าหวายเทียม บ้านหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า